ตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มฮะท่านรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าการสอบปากคำทนายตั้มและภรรยาเมื่อคืนที่ผ่านมาผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือทนายตั้มกับภรรยาเนี่ยปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ
ค่ะ
ซึ่งพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ท่านก็บอกว่าเป็นสิทธิที่ผู้ต้องหาจะให้การอย่างไรก็ได้รวมทั้งมีการแก้คำให้การซึ่งก็เป็นเรื่องปกติตามขั้นตอนตราบใดที่ผู้ต้องหายังไม่ลงชื่อรับรองคำให้การแต่สิ่งที่ผู้ต้องหาให้การ ท่านพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ก็บอกว่าก็แสดงเห็นเจตนาถึงบางอย่างแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับนอกจากนี้ทั้งคู่ก็ระบุได้ว่าจะมีการทำหนังสือคำให้การมาชี้แจงเพิ่มเติมภายใน สิบห้า วันอ่ะอย่าลืมนะฮะทนายตั้มเป็นคนรู้กฎหมายดังนั้นเขาก็มีสิทธิ์ฮะที่จะใช้วิธีการในการต่อสู้ในกระบวนการกฎหมายด้วยเช่นกันขณะเดียวกันนะพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ท่านก็บอกว่าทั้งสองคนเมื่อคืนนี้อย่าลืมนะฮะว่า
อืม
เมื่อคืนนี้นอนที่ห้องขังของกองปราบซึ่งห้องขังของกองปราบคงไม่ต้องอธิบายกันแล้วนะฮะไม่มีหมอนมุ้งฮะแล้วก็นอนกับพื้นแข็งๆอะฮะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญทั้งสองคนก็เครียดตลอดทั้งคืนซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการถูกควบคุมตัวแล้วก็ไม่ได้มีการร้องขอสิ่งใดเพิ่มเติมนะครับผม